สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการติดตั้งระบบ ลางานออนไลน์นะครับ ในการติดตั้งระบบลางานออนไลน์เนี่ยครับก็สามารถติดตั้งได้ทั้งเซิร์ฟเวอร์จำลองแล้วก็บนเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับ บน host จริงนะครับ บน host จริงก็ ถ้าใครทำ host เป็นเนี่ยก็จะเข้าใจในการติดตั้งบน host นะครับ ส่วนในคลิปนี้ครับจะมาสอนติดตั้งในบนเซิร์ฟเวอร์จำลองก็คือใช้ XAMPP นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องไปโหลด XAMPP ก่อนนะครับ เข้า Google ครับ แล้วก็ search คำว่า XAMPP ครับ อ่า XAMPP นะครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดครับ ให้เราใช้ XAMPP เวอร์ชัน เจ็ดจุดสี่ นะครับ เจ็ดจุดสี่ ตรงนี้นะครับ เราเลือกดาวน์โหลด กดบันทึกไฟล์นะครับ กดตกลงนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากด next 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 ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเสร็จนะครับ พอเรากด next ไปเรื่อยเนี่ย มันจะมีตัว control ขึ้นมานะครับ เราปิดตัว control ไปก่อน นะครับ มันจะได้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้ว พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราไปที่ ไดรฟ์ C นะครับ ไปที่ ไดรฟ์ C นะครับ เราก็เลือก XAMPP นะครับ C แล้วก็ XAMPP แล้วก็ลงมาข้างล่างครับ จะเจอ XAMPP Control ตรงนี้ครับ เดี๋ยวมันคลิกขึ้นมานะครับ ให้เรากด Start สองอันบนครับ ให้เป็นสีเขียวนะครับ เราจะมีเลขขึ้นมาครับ โอเคครับ เสร็จแล้วไปที่ htdoc นะครับ ตรง htdoc เป็นตัวเก็บเว็บนะครับ มาที่ htdoc คราวนี้เราก็ไปไฟล์นะครับ ที่โหลด ที่ได้ไฟล์ขึ้นมานะครับ เป็นไฟล์ ลางานออนไลน์นะครับ คลิกขวานะครับ เข้าไปดูไฟล์ก่อน โอเค แบบนี้นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็กด extract here ครับ คลิกขวาแล้วก็ extract here เสร็จแล้ว copy ก็ได้นะครับ หรือว่าลากวางนะครับ มาวางตรง htdoc นะครับ c XAMPP แล้วก็ htdoc ลากมาเลยครับ เสร็จแล้วตรงหน้าที่เราโหลดไฟล์เก็บไฟล์ไว้แล้วก็กดปิดไปนะครับ โอเคครับ แล้วก็ได้ไฟล์ ลางานออนไลน์มานะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นชื่อโฟลเดอร์อื่นก็ได้นะครับ อ่า แต่ทีนี้ผมใช้ชื่อนี้นะครับ เดี๋ยวคลิกเข้ามาปุ๊บ จะมีคำว่า php นะครับ คลิก php แล้วเจอคำว่า connect ครับ เดี๋ยวคลิกคำว่า connect เห็นไหมครับ จะมี database name เห็นไหมครับ ดี บี name ให้เรา copy มาครับ อ่า copy มา เสร็จแล้วเข้าเปิดแท็บใหม่ครับ เปิดแท็บงานใหม่ พิมพ์ว่า หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ครับ พอพิมพ์มาแล้วจะได้แดชบอร์ดนะครับ เราเลือก PHP MyAdmin ครับ ให้เราเลือกที่ Database ครับ แล้วก็คลิกขวาวางนะครับ Database Name ชื่อนี้ครับ กด Create เราจะเปลี่ยนชื่ออื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเปลี่ยน เสร็จแล้วไปที่คำว่า Import ครับ อ่า ไปที่ Import เปิดโฟลเดอร์งานขึ้นมานะครับ Back กลับ จะเจอคำว่า Database เอาคำว่า lib เอส คิว แอล เนี่ยครับ วางใส่ จนถึงขึ้นคำว่า success นะครับ คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กด refresh หนึ่งครั้ง เห็นไหมครับได้ lib แล้วก็นี่ฐานข้อมูลนะครับ มี user section lib แล้วก็ department นะครับ ต่อมาก็พิมพ์ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์จุดหนึ่ง slash lib นะครับ เป็นตามโฟลเดอร์งานนะครับ เราตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่าอะไรเราก็พิมพ์ตามนั้นนะครับ โอเคครับ ก็จะเข้าสู่ระบบลางานออนไลน์นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งระบบลางานออนไลน์บนเซิร์ฟเวอร์จำลองนะครับ ส่วนบนเซิร์ฟเวอร์จริงก็ ถ้าใครเคยถ้าใครรู้จักเรื่อง host การติดทำ host เนี่ย ก็น่าจะทำเป็นอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำระบบลางานออนไลน์นะครับ ในระบบนี้ครับใช้ได้ทั้งเซิร์ฟเวอร์จำลองแล้วก็บน host จริงนะครับ ในคลิปนี้ครับเราจะมาแนะนำบนเซิร์ฟเวอร์จำลองโดยใช้ XAMPP นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกก็เข้ามาล็อกอินแอดมินก่อนนะครับแอดมินทำอะไรได้บ้างนะครับก่อนที่จะมาดูแอดมินทำอะไรได้บ้าง อันนี้มาดูแดชบอร์ดกันดีกว่าครับแดชบอร์ดก็จะมีไฟล์กี่ไฟล์ มีกี่แผนก มีพนักงานกี่คน แล้วก็มีลางานกี่คนนะครับ พนักงานตอนนี้ก็มีหนึ่งคนครับ ก็คือแอดมินนั่นเองนะครับ แค่คนเดียวตอนนี้ แอดมินทำอะไรได้บ้างครับ ก็สามารถทำได้ทุกอย่างครับ เพิ่มข้อมูลฝ่าย เพิ่มข้อมูลแผนก เพิ่มข้อมูลพนักงาน ดูการลางานของหัวหน้าแผนกและหัวหน้าฝ่ายนะครับ แล้วดูการลางานทั้งหมดนะครับ ก็พูดง่ายแอดมินทำได้หมดนะครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนการทำงานกันดีกว่านะครับ ขั้นตอนการทำงานเนี่ยเราก็ต้องมาเพิ่มข้อมูลแผนกกับข้อมูลฝ่ายก่อนนะครับ อ่าคราวนี้เรามาเพิ่มแผนกก่อนนะครับ คราวนี้ที่จริงแล้วเราจะเพิ่มข้อมูลฝ่ายหรือเพิ่มอะไรก่อนก็ได้นะครับ เนี่ย สมมติว่าเราเพิ่มแผนกไปนะครับ อ่า เช่น แผนก อ่า สโตร์นะครับ หัวหน้าแผนกเป็น อย่าง อย่างอื่นก่อนแรกเลยนะครับ เราก็มาเพิ่มข้อมูลฝ่ายก่อนนะครับ อ่า เราก็เพิ่มฝ่ายไปนะครับ สมมติว่าเป็น อ่า ฝ่ายวิชาการนะครับ อ่า ฝ่ายวิชาการ ให้หัวหน้าฝ่ายเป็นแอดมินนะครับ ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันการเพิ่มครั้งแรกนะครับ เดี๋ยว ค่อยมาแก้ไขทีหลังนะครับ มีฝ่ายวิชาการ มีฝ่ายปกครอง อ่ะ สมมุตินะครับ ขึ้นมา แล้วแต่ที่ทำงานจะมีฝ่ายอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมก็ใส่เข้าไปนะครับ มีแผนกอะไรบ้างนะครับ อ่า มี แผนกช่างยนต์แล้วกันนะครับ สมมติว่าเป็นโรงเรียนแล้วกัน อยู่ฝ่ายวิชาการ หัวหน้าแผนกก็เลือกเป็นแอดมินไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนทีหลัง อ่า เพิ่มฝ่าย วิชาการอีกครับ มี แผนกบัญชีแล้วกันนะครับ ต่อไปก็ มีฝ่ายปกครองบ้างครับ อ่า อาจจะเป็นพัฒนาวินัย นะครับ แล้วก็มีฝ่ายกิจกรรมนะครับ อ่า แผนกกิจกรรมอยู่ฝ่ายปกครองด้วย อ่า แบบนี้นะครับ ก็ให้แอดมินเป็นคนจัดการเพิ่มฝ่ายเพิ่มแผนกไปก่อนนะครับ ในครั้งแรก ไม่ถึงว่าในครั้งแรกนะครับ อ่า เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนทีหลัง ต่อมามาเพิ่มข้อมูลพนักงานนะครับ ข้อมูลพนักงานก็จะมีแอดมินคนเดียวก่อนนะครับ อ่า ต่อมาเพิ่มพนักงานเข้ามาครับ ก็ใส่รูปภาพลงไปครับ ก็ใส่รูปภาพลงไปแบบนี้นะครับ คำนำหน้าอาจจะเป็น นายสมชาย เงินติดล้อแล้วกันนะครับ เบอร์โทรศัพท์ใส่ไปนะครับ ใส่อีเมลลงไป อ่า ใส่ ไอ ดี ไลน์ลงไปนะครับ ใส่ที่อยู่ ก็ทั่วๆไปครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับ เป็นรหัสพนักงานนะครับ อ่า สมมติว่าผมใส่ไปก่อนครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อยู่ฝ่าย เลือกฝ่ายครับ ว่าเขาทำงานอยู่ฝ่ายไหนนะครับ สมมติว่าจะสายวิชาการ แล้วก็เลือกแผนกเป็นช่างยนต์นะครับ ตำแหน่งเป็น หัวหน้าฝ่าย ความรับผิดชอบ อ่า ดูแลฝ่ายวิชาการ แบบนี้ครับ อ่า ก็เข้าสู่ระบบนะครับ เป็นผู้ใช้งานหรือเป็นผู้ดูแลนะครับ ก็เป็นผู้ใช้งานกดบันทึก ก็เรียบร้อยนะครับ ได้สมชายเป็น อยู่ฝ่ายวิชาการนะครับ แผนกช่าง อยู่แผนกช่างยนต์นะครับ คราวนี้ก็ไปดูข้อมูลฝ่ายนะครับ ไปแก้ไข ก็ให้นายสมชายเนี่ยมาเป็น หัวหน้าฝ่ายวิชาการนะครับ นี่ครับเป็นหัวหน้าฝ่าย วิชาการ ต่อมาเราก็มาเพิ่มพนักงานสักคนหนึ่งนะครับ อ่าใส่รูปภาพไป เออ นาย นายเครื่องยนต์ไฮบริด ชื่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์สมมติว่าใส่ไปนะครับ อีเมลก็ใส่ไป อ่า หนึ่งหนึ่ง ครับ รหัสพนักงานเป็นศูนย์สองแล้วกันนะครับ อ่า เราเลือกฝ่ายไปครับ เป็นฝ่ายวิชาการ เป็นแผนกช่างยนต์นั่นแหละครับ ตำแหน่งงานก็เป็น อ่า เป็นอาจารย์ เป็นหัวหน้า หัวหน้าช่างยนต์นะครับ ศูนย์ศูนย์สอง เราก็ได้ในช่างยนต์นะครับ ในเครื่องยนต์ไฮบริดมาครับ เป็น หัวหน้าแผนกช่างยนต์นะครับ นี่ครับหัวหน้าแผนกช่างยนต์ โอเคครับ เรียบร้อย นี่ครับ ต่อมาเราก็มาเพิ่มพนักงานธรรมดาครับ คนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในแผนกช่างยนต์นะครับ อ่า เดี๋ยว เพิ่มมาหนึ่งคน เรียบนาย สอนหนังสือ นายสอนช่างยนต์ โอเคครับ ใส่เบอร์ ใส่ อีเมลไปครับ แล้วก็ใส่ที่อยู่ไป เป็นศูนย์สามนะครับ เลือกฝ่ายวิชาการแล้วก็ช่างยนต์ ตำแหน่งงานอาจารย์ เป็นอาจารย์ช่างยนต์นะครับ รหัสเป็นศูนย์ศูนย์ สามนะครับ โอเคครับ ก็ครบแล้ว ก็มีอาจารย์ ใช่ครับ มีอาจารย์ช่างยนต์ พออาจารย์ช่างยนต์ อ่า อยากจะลางานใช่ไหมครับ ก็จะส่งไปที่หัวหน้าแผนก อ่า หัวหน้าแผนก นี่ครับ หัวหน้าแผนก คือ ศูนย์ศูนย์สอง ถูกไหมครับ พอหัวหน้าแผนกอนุมัติเสร็จก็จะส่งไปที่หัวหน้าฝ่ายให้อนุมัติอีกทีนะครับ ว่าจะลานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองมาลากัน ลางานกันตามสเต็ปนะครับ เดี๋ยวออกจากระบบก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวเข้าแอดมินอีกรอบหนึ่งนะครับ เข้าแอดมินมาอีกรอบหนึ่ง เห็นครับ ก็จะมีสองฝ่าย คือฝ่ายวิชาการกับฝ่ายกิอ่า หรือแม้ฝ่ายวิชาการกับฝ่ายปกครองนะครับ มีพนักงานสี่คนถูกไหมครับ มีสี่แผนก แล้วก็มีลางานศูนย์อยู่นะครับ ต่อมาก็เข้าไปที่พนักงานธรรมดาก่อนนะครับ ก็คือ ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ก็จะมีข้อมูลทั่วไปนะครับ อ่า เข้ามา เข้ามาก็จะเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะครับ ก็คงไม่ได้เปลี่ยนอะไร คราวนี้มาลางานนะครับ ก็เพิ่มการ การลา นี่ครับ ก็มีลาอะไรบ้างนะครับ เช่น สมมติว่าลาพักร้อนนะครับ ไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับ วันเดือนปีที่ลานะครับ ลา ยี่สิบเก้า นะครับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ก็กดบันทึกครับ รอหัวหน้าแผนกอนุมัติ นี่เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นว่ารอหัวหน้าแผนกอนุมัติ คราวนี้ก็ออกจากระบบครับ ไปให้หัวหน้าแผนกอนุมัติ นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีคำว่าเนี่ยนายสาวช่างยนต์มาขอลางานนะครับ อนุมัติหรือไม่อนุมัตินะครับ ส่วนอนุมัติปุ๊บนะครับ อนุมัติเรียบร้อยแล้ว หัวหน้าแผนกเองก็สามารถลางานได้เหมือนกัน เห็นไหมครับ เพื่อให้หัวหน้าฝ่ายเป็นคนอนุมัติลานะครับ คราวนี้ออกจากระบบไปที่พนักงานธรรมดาครับ พนักงานธรรมดาก็จะเห็นว่าหัวหน้าแผนกอนุมัติไปแล้ว รอหัวหน้าฝ่ายอนุมัติ เห็นไหมครับ ก็ไปหัวหน้าฝ่ายครับ นี่หัวหน้าฝ่าย ก็จะมีการลาเป็นลำดับไปเรื่อยๆนะครับ อ่า คราวนี้ไปดูที่แอดมินนะครับ แอดมินก็จะเห็นนะครับ การลาครับ อะไรแบบนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับระบบลางานออนไลน์นะครับ